โปรไบโอติกกับการลดน้ำหนัก ใครลดน้ำหนักไม่ลงต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะ คลิปนี้ค่ะหมอจะพาไปพูดถึงเรื่องของโปรไบโอติกกับการลดน้ำหนัก เพราะหมอเชื่อค่ะว่าหลายๆคนคงกำลังประสบปัญหา พยายามลดน้ำหนักแทบตาย แต่น้ำหนักก็ไม่ค่อยลง เอ๊ะ เราจะทำยังไงดี ลองย้อนมองดูเรื่องของโปรไบโอติกกันสักนิดนึงค่ะ คลิปนี้มีคำตอบไปฟังกันเลย สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Help You นะคะ Channel ที่จะพาทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัยในภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้เราทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เรื่องของปัญหาการลดน้ำหนัก เชื่อเลยค่ะว่าต้องมีหลายๆท่านที่เคยพยายามจะลดน้ำหนักก็แล้ว แต่มันก็ลดยากเสียเหลือเกิน บางคนก็ยังคงพยายามจะลดต่อ อันนี้หมอเป็นกำลังใจให้เลยนะ แต่หลายๆคนค่ะที่ก็ยังยอมแพ้ไประหว่างทางเสียแล้ว อยากจะให้หลายทุกคนนะคะ ลองย้อนกลับมาดูเรื่องของสมดุลโปรไบโอติกนิดนึงค่ะ ว่ามันเกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักของเราได้ยังไงบ้าง จริงๆแล้วนะคะ คนที่มีภาวะน้ำหนักเกิน หรือมีภาวะอ้วนลงพุงเนี่ย เป็นปัญหาที่เป็นเหมือนกงกรรมกงเกวียน ทำยังไงก็ไม่หายสักที เพราะสิ่งสำคัญนะคะ คนที่มีภาวะอ้วนเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า insulin resistance หรือภาวะดื้ออินซูลินค่ะ ซึ่งภาวะนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบตามที่ต่างๆของร่างกายมากขึ้น รวมถึงเกิดโรคเรื้อรังต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดันไขมันต่างๆ และไอ้เจ้าการอักเสบเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้สมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ของคนที่มีภาวะอ้วนลงพุงเนี่ยผิดเพี้ยนไป โดยเฉพาะเจ้าจุลินทรีย์ตัวดีตัวสำคัญของร่างกายก็จะน้อยลงไปด้วยค่ะ จุลินทรีย์ตัวดีที่หมอว่าเนี่ยมันมีประโยชน์มีความสำคัญยังไงกับการลดน้ำหนัก จุลินทรีย์ตัวดีนะคะก็จะช่วยสร้างสิ่งที่เรียกว่ากรดไขมันสายสั้น หรือ Short Chain Fatty Acid ค่ะ เช่นพวกบิวทิเลตเป็นต้น พวกนี้นะคะเขาจะเป็นส่วนช่วยสำคัญในการกระตุ้นกระบวนการสร้างสารที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมความหิวความอิ่มให้กับสมองของเรากับร่างกายของเราทำให้เราคุมอาหารได้ดีขึ้นค่ะ ดังนั้นคนที่มีปัญหาในเรื่องของจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยมันน้อยลงไปเนี่ยก็อาจจะทำให้การสร้างกรดไขมันสายสั้นตัวนี้มันลดน้อยลงไปทำให้การลดน้ำหนักของคุณยากกว่าคนอื่นได้ค่ะ เอาล่ะ เราเกริ่นมาขนาดนี้แล้วเรามาคุยกันให้ตรงประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะว่าโปรไบโอติกนั้นช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ยังไงบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะโปรไบโอติกนะคะจะช่วยในการปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราหรือ gut microbiome ได้ค่ะ อย่างที่เราเคยคุยกันไปในคลิปนี้นะคะว่าคำว่าโปรไบโอติกนั้นมันแปลว่าอะไร เดี๋ยวหมอมาสรุปกันให้ตรงนี้ก่อนดีกว่า โปรไบโอติกนะคะเราจะนับรวมเฉพาะเจ้าจุลินทรีย์ตัวดีที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น เป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่ให้ประโยชน์กับร่างกายของเราเมื่อเรารับประทานเข้าไปในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เราจะไม่นับรวมเจ้าจุลินทรีย์ตัวร้ายนะ เราคงไม่อยากกินเชื้อแบคทีเรียตัวร้ายเข้าไปถูกต้องไหมคะการที่เราเสริมโปรไบโอติกเข้าไปค่ะ ก็จะเป็นการปรับสมดุลสภาพแวดล้อมสภาพสังคมในลำไส้ของเราค่ะในคนที่พฤติกรรมการรับประทานอาหารไม่ดี รวมไปถึงคนที่มีภาวะอ้วนลงพุงเนี่ย จะมีสมดุลของตัวร้ายเนี่ยมากกว่าตัวดีค่ะ การมีตัวร้ายมากกว่าตัวดีเนี่ยก็อย่างที่เราได้คุยไป การสร้างกรดไขมันสายสั้น หรือสารมีประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง ซ้ำร้ายยังก่อให้เกิดโรคต่างๆ การติดเชื้อต่างๆตามมาด้วยค่ะการเสริมโปรไบโอติกนะคะ ก็เป็นการเสริมขุมกำลังของเจ้าเพื่อนตัวน้อย จุลินทรีย์ตัวดีของเราให้เขาไป balance กับจุลินทรีย์ตัวร้ายค่ะ เกิดเป็นสมดุลจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ของเราได้มากขึ้น ข้อที่2นะคะ โปรไบโอติกเนี่ยจะช่วยในการลดการอักเสบและช่วยซ่อมแซมลำไส้ของเราค่ะ โดยปกติแล้วนะคะจุลินทรีย์ตัวดีเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนทหารคนเก่งค่ะ ที่คอยปกป้องพรมแดนผนังลำไส้ของเราค่ะ เพราะว่าผนังลำไส้ของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นที่ที่มีเชื้อโรคอยู่เยอะมากเลย ไม่ต่างจากผิวหนังของเราเลยค่ะ ผิวหนังของเราเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นนอกของร่างกาย เขาจึงเป็นเหมือน barrier เป็นเกราะป้องกันให้กับร่างกาย เขาต้องมีความหนาในระดับหนึ่งล่ะ เราก็พอจะไว้ใจได้บ้าง แต่ผนังลำไส้ของเราค่ะ เขาจะมาหนาเหมือนกับผิวหนังของเราด้านนอกไม่ได้ค่ะ เพราะเขาจะต้องบางพอที่จะดูดซึมสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราได้ แต่เขาบางขนาดนั้น เขาก็จำเป็นต้องมีทหารคนเก่งที่คอยปกป้องลำไส้ของเราเอาไว้ค่ะ นั่นคือเจ้าจุลินทรีย์ตัวดี ดังนั้นในคนที่มีปัญหาในเรื่องของจุลินทรีย์ตัวดีลดน้อยลง จุลินทรีย์ตัวร้ายมากขึ้น ก็จะมีโอกาสในการติดเชื้อโรคฉวยโอกาสต่างๆตามมาได้ง่ายขึ้นค่ะ รวมไปถึงเนี่ยการติดเชื้อพวกนี้นะคะ อาจจะนำไปสู่การอักเสบเรื้อรังที่ยังคงอยู่กับร่างกายของเรา และจะนำมาซึ่งโรคต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นภาวะอ้วนลงพุงหรือภูมิแพ้อาหารแฝงที่จะสร้างปัญหาให้เราไม่จบไม่สิ้น เป็นการอักเสบเรื้อรังตลอดกาลนานในร่างกายของเราก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นการรับประทานโปรไบโอติกนะคะ จึงมีส่วนช่วยในการช่วยลดการอักเสบในจุดนี้ได้เช่นกัน ข้อที่ 3 นะคะ โปรไบโอติกเนี่ยมีส่วนช่วยสำคัญในการสร้างฮอร์โมนและสารสื่อประสาทที่ช่วยควบคุมความหิวความอิ่มค่ะ ในคนที่มีภาวะอ้วนนะคะ หรือคนที่มีไขมันส่วนเกินเยอะๆเนี่ย คนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีเซลล์ไขมันที่เยอะค่ะ และเจ้าเซลล์ไขมันพวกนี้เนี่ยแหละ ที่จะทำให้ระบบการสร้างฮอร์โมน ระบบการสร้างสารสื่อประสาทที่ควบคุมเกี่ยวกับความหิวความอิ่มเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปหมดเลย จากที่มันเคยจะสมดุลว่าอุ๊ยฉันควรจะหิวเท่านี้ ฉันควรจะกินเท่านี้แค่นี้ฉันก็อิ่มแล้ว แต่มันอาจจะเพิ่มความอยากอาหารให้เราได้จากการที่สมดุลในส่วนนี้มันเสียไปค่ะ โปรไบโอติกบางสายพันธุ์นะคะ ก็สามารถช่วยกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างฮอร์โมนหรือสารสื่อประสาทที่ช่วยให้เราควบคุมความหิวได้ดีขึ้นค่ะ เช่นตัวสารสื่อประสาทหรือตัวฮอร์โมนที่มีชื่อว่าเปปไทด์ YY หรือว่า GLP-1 นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เราลดความอยากอาหารได้ ช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นค่ะ ดังนั้น 2 ตัวนี้จึงสำคัญมากเลยโปรไบโอติกจึงมีส่วนช่วยในการควบคุมความหิวและความอิ่มได้ดีค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลย ข้อที่ 4 ค่ะ โปรไบโอติกช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินได้ค่ะ ก็เจ้ากรดไขมันสายสั้นที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี่แหละ Short Chain Fatty Acid กรดไขมันสายสั้น เช่นตัว butyrate นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยลดการอักเสบที่อยู่ที่ลำไส้ของเราได้ค่ะ รวมไปถึงช่วยลดการอักเสบตามจุดต่างๆของร่างกายได้ การที่การอักเสบเหล่านี้มันลดลงนะคะ ภาวะการดื้ออินซูลินในร่างกายของเราก็จะลดลงด้วยเช่นกันค่ะทีนี้เราคุยกันมาขนาดนี้แล้วเราหลายๆท่านนะคะ อาจจะรู้สึกเอ๊ะอยู่บ้างแหละ แล้วอินซูลินที่ว่ามันคืออะไร แล้วถ้าเราดื้ออินซูลินตัวนี้มันเป็นปัญหากับเรายังไงเหรอคะหมอ โอ้ตัวนี้สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าอินซูลินนะคะ เขาเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะ เป็นฮอร์โมนสำคัญที่ช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ คงเคยได้ยินกันใช่ไหมคะ ในผู้ป่วยเบาหวานที่อาการหนักๆ หรือผู้ป่วยเบาหวานบางประเภทนะคะ เขาจะมีการฉีดตัวอินซูลินค่ะ นั่นแหละค่ะ อินซูลินตัวนั้นเลยในคนที่มีภาวะดื้ออินซูลินนะคะ สิ่งที่จะตามมาเนี่ยก็คือโรคเรื้อรังต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนลงพุง โรคเบาหวาน โรคความดัน ภาวะไขมันในเลือดสูง พวกนี้ก็เกิดมาจากการดื้ออินซูลินทั้งนั้นเลย ซึ่งอินซูลินเนี่ยจะทำให้เราควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้น ช่วยให้เราเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้น คนที่มีภาวะดื้ออินซูลินจึงไม่แปลกค่ะที่จะมีภาวะอ้วนลงพุงตามมา การรับประทานโปรไบโอติกที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบได้ จึงช่วยลดภาวะดื้ออินซูลินได้ และจึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ดีขึ้นค่ะ นั่นแหละค่ะเรื่องของ 4 ข้อสำคัญที่ทำให้โปรไบโอติกนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ดีขึ้นหมอพูดมาตั้ง 4 ข้อขนาดนี้แล้ว หมอลองยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมคะว่าโปรไบโอติกสายพันธุ์ที่หมอว่ามีอะไรบ้าง อันเนี้ยชื่อมันก็จะอลังการนิดนึงนะ เอาละค่ะพูดมาตั้ง 4 ข้อแล้ว หมอลองยกตัวอย่างดีกว่าค่ะว่าตัวโปรไบโอติกสายพันธุ์ที่มีความสำคัญต่อการลดน้ำหนักนั้นมีตัวอย่างสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ สายพันธุ์แรกนะคะก็จะเป็นกลุ่มของ Lactobacillus gasseri นะคะ ตัวที่2เนี่ยจะเป็น Lactobacillus rhamnosus ตัวที่3นะคะจะเป็น Bifidobacterium animalis lactis และตัวที่4นะคะ Akkermansia muciniphila นะคะ 4 ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่มีความสำคัญต่อการลดน้ำหนักมากเลย ซึ่งในท้องตลาดบ้านเรานะคะ ก็เริ่มมีอาหารเสริมโปรไบโอติกที่บรรจุสายพันธุ์เหล่านี้ออกมาขายกันบ้างประปรายแล้ว ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งค่ะในการเสริมโปรไบโอติกเพื่อการลดน้ำหนักแต่ถ้าหากใครนะคะที่ยังไม่อยากซื้ออาหารเสริมชนิดโปรไบโอติกเพื่อการลดน้ำหนักเนี่ยอาจจะเลือกจากการรับประทานอาหารตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นกิมจินัตโตะหรือว่าโยเกิร์ตทั้งหลายนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถเพิ่มโปรไบโอติกได้ตามธรรมชาติเลย แต่การรับประทานโปรไบโอติกเนี่ยข้อสำคัญคืออย่าลืมให้อาหารเจ้าจุลินทรีย์พวกนี้ด้วยนะคะต่อให้เราซื้อผลิตภัณฑ์โปรไบโอติกทั้งหลายมารับประทานแพงมากกินเข้าไปกิน เหมือนกินเงินกินเม็ดเหรียญทั้งนั้นเลย สุดท้ายเราไม่ให้อาหารเขานะคะ เราไม่ให้พรีไบโอติกเขาเข้าไป ตัวจุลินทรีย์เหล่านี้นะคะ ก็จะดำรงชีวิตอยู่ในลำไส้ของเราไม่ได้ค่ะ สุดท้ายเขาก็จะไม่อยู่กับเรานานที่เราทานเข้าไปอาจจะไม่มีประโยชน์ การทานโปรไบโอติกเสริมนะคะ อย่าลืมทานพรีไบโอติกไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ ผักผลไม้ต่างๆ หรือการทาน plant-based ก็ช่วยในการเสริมพรีไบโอติกได้ดีเลยค่ะ อย่าลืมนะ โปรไบโอติกต้องคู่กับพรีไบโอติกเสมอนะคะ นั่นแหละค่ะ คือประเด็นในเรื่องของโปรไบโอติกกับการลดน้ำหนักนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ